สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งนึงนะครับเกือบนึกชื่อผิด วันนี้อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งหนึงนะฮะสำหรับ map ในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Hub of Dreams ซึ่งใน map นี้นะฮะพิเศษมากๆเลยมันคือ map ที่เราเคยเล่น Doors ชั้นที่ 2 หรือ Floor 2 นะฮะแต่ว่าคราวนี้เขาเพิ่งออกใหม่มาก็คือ Rainbow Friends Chapter ที่ 2 เฮ้ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันไปดูกันเลยครับ อยู่ในเหมือนรถไฟฟ้าป่ะ ทำไมเอาหน้าจุ่มดินงั้นน่ะ กระโดดออกมาดึง อันนี้เป็น fanmade นะฮะ Rainbow Friends มันยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะฮะ เพราะฉะนั้นจะยังมี bug มากมาย โอเค มีแมลงมากมายเข้าใจได้ น้องบอกคนละ bug พี่ เอาเป็นว่า Rainbow Friends Chapter ที่ 2 เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนรอคอยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันมี fanmade ออกมาจนได้ ซึ่งผู้จัดทำคนนี้เขาถือว่าทำได้ดีนะฮะ แต่ก่อนเราเคยเล่นไอ้ Door Floor ที่ 2 ไปแล้วใช่ไหมก็ถือว่าโอเคมากๆนะ ผมเลยอยากรู้ว่าไอ้ Rainbow Friends Chapter ที่ 2 ที่เขาทำออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ มาพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ เคล็ดลับในการรอการเริ่มเกมนะฮะ ให้ทุกคนมีมือถือหรือ iPad นะฮะ ให้เปิดช่อง AlmondBON นะฮะ แล้วก็ฟังเพลงไปนะฮะ จะมีเพลง Friday Night Funkin' ให้ทุกคนฟังนะครับ <laughs> ขายของขายของ เอ้ยมาแล้ว เอาละครับทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ มา ถ้าพร้อมแล้ว Rainbow Friends Chapter ที่ 2 ให้เสียงภาษาไทยโดยพี่พล AlmondBON ว้าว ผมลืมเปิดเสียงแน่เลยว่ะ คลิปล่าสุดผมเล่นดอแบบปิดเสียงไปไง เปิดเสียงแล้วนะ เฮ้ย เริ่มจากฉากนี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้ นี่เราอยู่ใน Odd World เราลืมเรื่องทุกอย่างไปได้ไงเนี่ยฮะ โอเค เอ้ย เขาเปิดรั้ว อ๋อ มันมีสวิตช์ให้เปิดตรงนั้นเหรอ เพื่อนนี่รู้งานจริงๆเลย แต่เรานี่ยังไม่รู้เลยนะเล่นไง Odd World โลกแปลกๆ ตรงไปข้างหน้า เฮ้ย Red มันมา แอบดู แกคิดว่าแกฉลาดมากหรือไงฮะ ไม่เคยหลับไม่เคยนอนเลย โอเค แกตายซะเถอะ มีกระเป๋าอยู่ด้านหลังด้วยวะ นี่มันกระเป๋าเราปะ <laughs> โชคดีสำหรับฉันนะ ที่ฉันให้ยานอนหลับ ฮะ โอเค ทำไรอ่ะ Place seem empty today วันนี้มันดูว่างเปล่านะ หวังว่าที่นี่มันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แบบแย่ๆเกิดขึ้น คีย์การ์ดเขาใส่คีย์การ์ดกันใหญ่เลยว่ะ คือเราต้องหาคีย์การ์ดใช่ไหมเพื่อนใจเย็น เฮ้ยนั่นไงนี่คือคีย์การ์ดที่เราต้องหาใช่ไหมกดเก็บ F เก็บคีย์การ์ดแล้ว โอเคงั้นเราไล่หารอบๆเลยดีกว่าฮะ ฮะ มีบางคนที่ทรยศเหรอ ไอคนหมวกดำ เสื้อดำชุดดำ มีโลโก้ Roblox อยู่ที่หน้าอก มีการทรยศกันด้วยเหรอ เฮ้ยยังเจ๋ง ใส่การ์ดเข้าไปใส่ไงอ่ะกดเลข1อ๋อโอเค ไหน คีย์การ์ดที่เหลืออ๋ออยู่นี่นี่ เก็บ อย่าให้ไอ้คนทรยศมันได้ไปนั่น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  เก็บ อ๋อเราเก็บได้แค่ทีละคีย์การ์ดด้วยผมนึกว่าถือได้หลายอันถัวเลย เสียบเข้าไป 12/20 แล้วทุกคน ทำงานกันอย่างขมักเขม้น ผมเห็นตรงนั้นอีกตั้งหลายอันทำไมไม่มีใครไปเก็บเหมือนสวนสนุกเลยนะที่นี่เพลงนี้ใช้ได้ใช้ได้ 15/20 สวย แถวนี้อะไรอ่ะนี่คืออะไร <laughs> มันดูเป็นท่อไอเสียมากๆเลย ฮะ put player อะไรวะเนี่ย น่ากลัวมาก นี่คือที่ทดลองมนุษย์เหรอ เจอครบยังเจอครบยัง17 18 19 19ใส่ไปสิเพื่อนใส่ไป ใส่ไป ใส่ ไม่งั้นก็เอามา เอามา หรืออยากใส่เป็นคนสุดท้าย อ๋อใส่ไปแล้วแหมลีลาจริงๆเลยเราเอ้าครบแล้ว All world closed due to many incident โอเคเขาบอกว่าที่นี่ทำการปิดนะฮะเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยล่ะเราไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้นะ จนกระทั่งเรามีคีย์การ์ดจนครบเนี่ยเอ้าเมื่อกี้ก็ใส่ไปจนครบแล้วไม่ใช่เหรอ พวกเราทุกคนต้องรีบไปนอนแล้วล่ะพรุ่งนี้เราจะต้องออกไปตามหาการ์ดเพิ่มนะเพื่อทำการปลดล็อกประตูออกไปจากที่นี่ คืนที่2นี่ผสมกับ Five Nights at Freddy's ด้วยปะเนี่ย มีเป็นคืนๆนะฮะ bedroom นี่คือนอนทุกคนในห้องมี2เตียงนอนทุกคนแออัดแบบงุมิบเลย <laughs> โอเคเขาบอกว่าเรททำการวางกับดักให้เราติดอยู่ในนี้นะฮะโอเคมีคนแบบตายที่นี่ไปแล้ววะใช่ไหม โอเค เรียบร้อย หยิบค้อนขึ้นมานะฮะทำการทุบหัวเพื่อนได้เอาไม่ใช่ เราถือค้อนได้แค่อันเดียวนะฮะมันมีค้อนให้เราหยิบตามทางนะฮะแล้วก็ให้เราดูฉากมากมายสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นห้องแลบหลักของเจ้าเรดแน่ๆ เฮ้ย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  นี่เจ้าเรดนี่ ทำไม มีอะไรอะ เรดมันทำอะไร ตรงนี้เขียนอะไรด้วยขออ่านได้ไหมเรดอยากกินหัวแล้วนะขออ่านหน่อย It's all work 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 อะไรกันเนี่ยมีแต่งานงานงาน ฉันคิดว่าพวกเขาไม่น่าจะสนใจเรานะใช่อารมณ์ประมาณว่าเหมือนใช้แรงงานอย่างหนักหน่วงไงเจ้าเลสไม่เห็นมันทำอะไรเราเลยดูดิ มาไหมเฮ้ยมันวิ่งมาว่ะ เฮ้ยมันวิ่งมา เฮ้ยมันวิ่งมาอย่าเลย เหมือนพออยู่ใกล้ๆเลสแล้วเสียงหัวใจดังด้วยนะ เฮ้ยมันไล่ตามเพื่อนไปแล้ว ผมอยากรู้จังเลยถ้าเราโดนเลสเป็นอะไรปะ <laughs> วิ่งตามเลสเฉยเลยเรา <laughs> อ๋อให้ทุบนี่หาค้อนมาทุบนี่ แล้วเราหาค้อนได้แค่ทีละอัน ดูมันเฝ้าประตูมันเฝ้าประตูเพื่อนไปล่อไปหน่อยทุบหยิบค้อนหยิบค้อนไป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  ทุบอีกทุบอีกทุบอีก22/27แล้ว นี่ไงทางออกเราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ทุบเลยไหมป้า 25/27แล้ว ผมอยากเห็นแอนิเมชันน่ะผมกลัววิ่งไปหาของแล้วมันกลับมาแล้วเขาทุบแตกไปแล้วอ่ะ ไปเก็บข้างในเพื่อนไปเก็บข้างในเพื่อนมีอีกอันนึงไปเก็บมาเลย นี่แหละอันสุดท้ายหยิบมายังหยิบมายัง นั่นแหละหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วสวย เก่งมากนายเอ้ยนายรอแป๊บนึงฉันมาแล้วทุบหัว เข้าหัวเราพอดีจริงๆด้วย สวยงาม ไงต่อ โอ้เครื่องเล่นเกมเพียบเลย ส่งเราเข้ามาเล่นเกมต่อใช่ไหม ยังไงอะ How what เฮ้ย ฮะ ฮะ อย่าให้เขาหลุดออกมาเราต้องรีบหาแผ่นไม้มาปิด ทำไม <laughs> แผ่นไม้มาปิดปิดปิดแล้วเราจะทำลายทำไมวะเฮ้ยไอ้เลนมันอยู่ใน ทุกคนดูมันจะออกมาข้างนอก เราต้องรีบหาแผ่นไม้มาปิดนะฮะ ชิบเป่งแล้วชิบเป่งแล้วชิบแล้วทันมะเนี่ยทันมะเนี่ย ไม้มาไม้มาทำไมไม้มันลดลงอะ ปิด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  เร็ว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  โอ้ตรงนี้ไม้เพียบ เฮ้ยนี่มันทำลายไม้ด้วยป่ะใช่ไหม แปะเข้าไปแปะเข้าไปแปะไป เสริมไม้เสริมไม้เสริมไม้เฮ้ยไม้มันเกิดใหม่ มันทำให้ไม่ยากเกินไปใช่ไหม โอ้เนี่ยมันทำลายไม้ตลอดเลยเพื่อนเราน่าจะมีตั้งหลายคนไม่เหรอทำไม มันยังทำไม่ทัน อ๋อมันจับเวลา เขาบอกว่าเราต้องถ่วงเวลาไว้อีกนิดนึงนะ พลังมันจะหมดแล้ว ว้ายเจ้าเลสมันเหมือนแมงวันเหมือนลูกออสเลยนะดูโอ้ยจะแตกปะเนี่ย เขาบอกว่าเรามาครึ่งทางแล้วนะนี่แค่ครึ่งทางเองเหรอ <laughs> โอเค หยิบที่พื้น แปะต่อแปะต่ออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น แปะนี่ น่าจะใกล้ชนะแล้วนะ อย่าให้เลสมันหลุดออกมาเฮ้ยชนะใช่ไหม พวกแก ช่างกล้านักนะ ฮะ อะไรอ่ะ มัน My friend never have someone get on their nerve เพื่อนของฉันเนี่ยไม่เคยมีใครที่กล้าทำกับฉันขนาดนี้ อ่ะแล้วไงต่อ ถ้าไม่ทำเราก็ตายดิ เอ้ยชนะ เป็น fanmade ที่ผมว่าก็สนุกดีนะไล่เก็บการ์ดไล่เก็บไม้อะไรพวกนี้ แล้วก็เหมือนมีตัวละครตัวหลักเป็นเจ้าเรดนะฮะ ที่เราพอรอดชีวิตมาจาก chapter ที่1ไงเรดมันแบบเฮ้ยยอมไม่ได้ไอ้พวกนี้มันต้องไม่รอดสิรอดไปได้ยังไง ก็เลยจะทำการกำจัดเราทั้งหมดในคลีเดียว ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมสั้นๆที่มาเล่นให้ทุกคนได้ชมกันแล้วกันนะครับว่าไอ้ Rainbow Friends Chapter ที่ 2 ที่เป็น fanmade เนี่ยเขาทำมาเป็นยังไงนะฮะ เล่นมาขำๆให้หายคิดถึงระหว่างที่รอตัว Official ออก อะไรฮะต่อจากนี้ไปผมอยากรู้ว่าฉากตายมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปลองเข้าฉากตายดูนะ ห้องเนียน ที่อัดกันอยู่ในนี้12 คนแต่มีแค่2เตียง แปลไทยแล้วแปลกๆดิ ผมอยากไปฉากตายแล้วอยากรู้ตายเป็นไง คือข้อที่1ผมอยากรู้ว่าตายเป็นยังไงข้อที่2คือตายแล้วเรายังเล่นต่อได้หรือเปล่า เรามาดูกันนะฮะ นี่เจ้าเลสเนี่ยมันจะยืนอยู่นี่นะฮะเดินชนกำแพงเล่นนะฮะ แล้วเนี่ยมันจะกินผมใช่ไหม ผมลองจุกเล่นไหมเอ้ยเจ้าเลสมาวิ่งเล่นกันมาวิ่งเล่นกันเอ้ยจะทำอะไรฉันน่ะ <laughs> ไม่ได้กินฉันหรอกวายเอ้ยมันขึ้นโต๊ะมาแล้ว <laughs> เจ้าเลสมานี่มานี่ เอ้าไม่เล่นกับเราแล้วหรอเล่นกับเราหน่อย มากล้าเปล่ากล้าเปล่า <laughs> มีคนเข้าไปกอดเลสด้วยดู <laughs> นี่คือไม่กลัวมันกันเลยเหรอฮะเพื่อนเพื่อนเล่นใช่ไหม <laughs> คือเลสมันจ้องผมอยู่ไงคือเนี่ยผมแตะตัวเลสเลยนะปีนหัวมันด้วยไม่เห็นมันทำอะไรเลย สรุปตายปะ <laughs> เลสมันปีนเพื่อนเลย <laughs> ไง ไอตอนตายที่แล้วเราก็วิ่งหนีแทบเป็นแทบตาย นี่คือมันไม่ทำอะไรเลย สรุปคือไม่มีฉากตาย เอาเป็นว่าน่าจะยังไม่มีฉากตายนะครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ map ที่มีชื่อว่า Hub of Dream นะฮะในนี้มันจะมี Floor 2 Doors แล้วก็จะมี Rainbow Friends Chapter ที่ 2 ให้เราเล่นกันแบบขำๆในเวอร์ชัน fanmade นะครับเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์แรงๆให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับฝากกด sub กดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยจ้าบ๊ายบาย